ไปดูโรงหนังอยู่ตรงสะพานควายเขาเรียกว่าโรงหนังไอ้ พหลโยธินนะ โรงหนังเก่าแก่ทุกวันนี้ยังมีอยู่นะ ทางตรงไปนี่ก็เป็นสี่แยกสวนจตุจักร เพราะว่ายังมีหนังฉายอยู่ ทางเข้า ที่พี่บอกนี่เท่าไหร่นะ100ตอนนี้ยังเปิดอยู่ใช่ไหม
เออเขา ดู
100
120
ตั๋วใบ120แล้ว มีไอ้ วันหนึ่งกี่รอบไม่รู้
ไม่รู้ต้องไปหาดู
เข้าไปดูเองนะ ขอบคุณครับ โรงหนังพหลโยธิน เข้าไปดูเลย โรงหนังเก่าแก่เดี๋ยวนี้เอะอะเขาก็ ไปที่ เมเจอร์กัน ไม่รู้ในกรุงเทพยังเหลืออีกกี่โรงนะที่เปิดอยู่ ปินลาม่าบางรักก็ ไม่ทราบว่ายังเปิดอยู่ อ๋อนี่เขาบอก เปลี่ยนหนังใหม่ทุกวัน อังคารวันศุกร์ ฉายภาพยนตร์ใหม่ ทุกโปรแกรมทุกเรื่องโอ้โห โรงหนังยุคเขาเรียกว่ายุค เมื่อก่อนนะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เปิดอยู่ไม่กี่เจ้านะหาดูได้น้อย โอ้มีทั้งหนังทุกแบบเลย โอ้อันนี้หนังเก่าเนี่ย ตอนนี้ นี่อะไร ขุมทรัพย์สุดขอบฟ้า อินเดียนาโจนเนาะ ตอนนี้มาเรื่องใหม่แล้วเรื่องกัปตันอเมริกาเป็นในฮักโดแดงอ่ะเนี่ย โอ้นี่สมัยก่อน คอหนัง ยุคนี้นี่ โอ้ยังถ้าก็ยังมีอยู่นะเนี่ย เดินมา ตรงนี้มันเป็น10 ปีที่ว่าปิดไปแล้ว แต่ยังไม่ปิดนะครับ ทุกวันนี้ยังมีอยู่ โอ้โห นี่ว่าโรงหนังเก่าแก่ที่ยังเปิดอยู่แต่หนังส่วนใหญ่นี่อันนี้เป็นหนังเก่าแล้วนะ หนังพวกนี้ดูแล้ว นี่ดูแล้วนี่ก็ดูแล้ว สงสัยน่าจะเป็นเหมือนฉายหนังแนว
นี่ขายอยู่เหรอ
นี่แนวอะไรหนัง แนวจีนเกาหลีญี่ปุ่น <laughs> อันนี้อะไร เอ๊ะส่วนใหญ่จะเป็นฉายหนังแนวเมเจอร์ออกมาแล้วใช่ไหมหรือว่ายังไงคนละแนวเลย อ๋ออยู่ที่เราจะฉายอะไรก็ฉายเลย อ๋อชอบเรื่องไหนก็ดูได้เลย แล้วตั๋วตอนนี้เท่าไหร่ครับ ตั๋วตอนนี้ อ๋อเดี๋ยวดู <laughs> คิดว่าปิดไปแล้วโอ้โหผมเดินเข้ามาเอ๊ะยังมีอยู่อะ หายากนะ ถ่ายให้เด็กๆก็ดู โอ้โห อันนี้ว่าย้อนยุค เนี่ยเวลาฉาย ผลโยพหลเธียเตอร์ สุดยอด แนวอย่างนี้นี่โห กรุงเทพน่าจะเหลือที่เดียวมั้งเนี่ย
นั่ง300
อ๋อ
พูดให้ดี
ฉายเร็วๆนี้ โอ้หนังดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
จุดลงไปก่อน
ๆเธอเปิดตรงไหนเมื่อกี้เธอกดตรงไหน
นี่เข้าดู มี25 บาทด้วย อันนี้200คนบางคนเขาว่า120
มันไม่บอก
ตกลงนี่เป็น120หรือ200ครับ200เหรอคนหนึ่ง ดูได้กี่เรื่องหรือเรื่องเดียว3 เรื่องเลยเหรอโอ้โหอย่างนี้คุ้มมาก200 <laughs> 200ดูได้3 เรื่อง
ดูอย่างเย็นเลยนะเนี่ย
ดูเย็นๆเลย โอ้อย่างนี้ไม่แพงนะเนี่ย คือ คนแบบง่วงนอนหรือว่าเข้าไปตากแอร์เนี่ยไปยาวเลยถึงยันเย็นเนี่ย โอ้โหมีหมดเลย บอกอยู่ที่จะฉายเรื่องไหนเขาอยากฉายเรื่องไหนก็ฉายก็ต้องตาม ติดตามให้ดี ตามโปรแกรม โอ้ ผ่านมาเป็น10 ปีคือว่าปิดไปแล้ว โอ้โหแนวนี้นี่ ถือว่าเป็นโรงหนังที่ดีมาก ในยุคเมื่อก่อนนะ ยุคเมื่อก่อนนี่ ปิ้นรามานะครับตอนนั้นไอ้ปิ้นอยู่ตรงไอ้บางรักนั่นน่าจะทำเป็นไอ้นั่นละอนุสรณ์ไปละ นี่หนังเนี่ยเกี่ยวกับ บาทหลวงหรืออะไรเนี่ย เรื่องนี้เราก็ดูแล้ว ถ้าคอหนังอะไม่ผิดหวัง โรงหนังเก่าแก่ที่ยังเหลืออยู่ แต่โปรแกรมสมัยก่อนเขามีวาดภาพนะเป็นวาดภาพแบบแต่นี้โปรแกรมก็ไม่มีแล้วเป็นโปสเตอร์อยู่ที่ ปะอยู่ที่ตู้ โอ้โห อย่างนี้นี่ถ้าคนจะ สร้างหนังย้อนยุคหรืออะไรพวกนี้มาถ่ายตรงนี้ได้นะ ดีมากๆ
เพิ่งมาครับ
สุดยอด
ไม่
สุดยอดแห่งความ
กลับบ้านยามสบาย
วินเทจ
3-4 วัน
โอ้โหนี่ เราโตมานะตอน น่าจะมีมากกว่า40 ปีอะ โรงหนังที่ยังมีอยู่ มากกว่า40 ปี ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ หาแทบไม่มีแล้ว โอ้สมัยก่อนนี่ ยุคนั้นนี่คือ โรงหนังเป็นยุคเก่าแต่รถยนต์นี่ยุคใหม่นะถ้าเราสังเกต ทางซ้ายนี่เราเป็นยุคใหม่หมดเลยนะแต่โรงหนังนี่เป็นยุค เก่าแก่สมัยก่อน แต่รถผิดยุค <laughs> รถผิดยุค โรงหนังวินเทจ พหลเธียเตอร์ ชื่อพหลเธียเตอร์ นี่ก็คือโปรแกรมหนัง แต่ส่วนใหญ่ฉายหนังที่ออกไปแล้วหนังเมื่อก่อน ส่วนใหญ่ ก็คือพูดว่า หนังที่ออกจากเมเจอร์ไปหรือว่าหนังเมื่อก่อนตามยุคของ ที่บอกว่าเป็นโรงหนังเก่าแก่ ก็คือพูดง่ายๆว่าฉาย หนังเก่า อย่างบางคนดูไม่ทันเนี้ย หนังมันจะใหม่สำหรับคนที่ยังไม่ดูนะไอ้หนังภาพยนตร์กับหนังสือ คนยังไม่ดูยังไม่เห็นยังไม่อ่านก็คือใหม่สำหรับคนที่ยังไม่ดูยังไม่เห็น